จบค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พร้อมกันค่ะ
อาจาริเยปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมาทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมาทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมาทุโนพันเต
เดี๋ยวไปไปเคียน ถวายก่อน มาเอาเอาใกล้ๆนี่ก่อนเออ เอาใกล้ๆมือก่อน นะเออ
อนุโมทามิ
เอา อาหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง
ขมะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเปปมัชชิตวาปัชชาโสนปมัชชติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันทิมาอภิวาทนาสีริสะนิจจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
อ้าวคุณโยมสีชมพูเนี่ยเอาบาตรน้ำมนต์กับพี่พรหมมา
บาตรน้ำมนต์
บาตรบาตรข้างนอกบาตรข้างนอก
ทุกที่
บาตรข้างนอกนะครับเออเห็นไหมอยู่อยู่ใกล้มือไม่หยิบไปหยิบไกลมือ เออ เอานั่นแหละเห็นไหมขึ้นมาข้างบนก็ได้ประโยชน์เห็นไหมน่ะ อ่านั่งธรรมดาเนี่ยนะ อืม ผมว่าท่านไม่ให้เปิด อ้าวขออนุโมทนาทุกท่าน
อันนี้
คณะสถาบันพลังจิตานุภาพพระโพธิสมพรโดยมีผู้ดูแลแล้วก็ประธานแต่ละรุ่นและคณะแต่ละท่านที่มา
สาธุ
อวยพรปีใหม่ ที่มาขอขมาอาตมาการใดสิ่งใดที่อาตมาได้ล่วงเกินโยมด้วยวาจาและใจการนั้นสิ่งนั้นขอให้เป็นอโหสิกรรมการใดสิ่งใดที่ท่านทั้งหลายได้ล่วงเกินอาตมาด้วย วจีกรรมและมโนกรรมการนั้นของท่านทั้งหลายก็ขอให้เป็น อโหสิกรรมเช่นเดียวกันเราอยู่กัน
สาธุเจ้าค่ะ
อยู่ใต้ร่มเงาแห่งบวรพุทธศาสนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นให้พิจารณาให้คิดให้ถ้วนถี่ก่อน ให้คิดให้ถ่องแท้ก่อนให้ใช้สติปัญญาอย่าใช้กิเลสของตัวเองพิจารณา เช่น สิ่งใดที่บอกก็พิจารณาแล้วพิถ้วนถี่แล้วจึงได้บอก สิ่งใดที่กล่าวก็กล่าวแต่ในสิ่งที่ดีแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจก็ต้องทำเพราะเป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่นวันนี้ อาตมาเซ็นหนังสือไม่ถูกต้องอาตมาก็ไม่เซ็น อ่าถูกใจคุณไหมไม่ถูกใจเลยเพราะอุตส่าห์มารอสองวันแล้วไม่เซ็น อ่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเป็นดังนี้เราจะ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของหนึ่งฉันทาคติภยาคติโทสาคติ ความหมายก็คือว่าหนึ่งเซ็น หรือว่า พูดหรือทำเพราะความรัก ไม่พูดหรือไม่ทำเพราะความโกรธ เนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ดีที่มาวันนี้ก็ขออนุโมทนา สิ่งใดทั้งปวงที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดขึ้นกับอาตมาสิ่งนั้นทั้งหมด ขอให้โยมทั้งหลายจงได้มีส่วนอย่างนั้นนั้นทุกๆท่านขอให้อยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ดำเนินกิจการของท่านทั้งหลายได้ดำเนินกิจการทั้งส่วนที่เป็นธรรมและส่วนที่เป็นโลก ก็ขอให้กิจการนั้นๆจงสำเร็จสำเร็จทุกๆท่านเถิด
สาธุเจ้าค่ะ
สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิดังพลังเอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานนาเจตโส ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
สาธุ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ